สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับมาตามติดโครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ภาครัฐนั้นต้องการที่จะมาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน แล้วก็อย่างที่ผมได้นำเสนอคลิปมาหลายคลิปนะครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมานั้นก็มีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในส่วนของร้านค้า โดยกระทรวงการคลังเนี่ยเขามีการรายงานความคืบหน้าล่าสุดนะฮะของการลงทะเบียนร้านค้าโครงการคนละครึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกตุลาคม ผลปรากฏนะครับว่ามีการลงทะเบียนเอาแบบเบ็ดเสร็จเลยแล้วกันนะครับว่ามีการลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสอง ร้าน นะครับนี่เป็นร้านค้าที่มีหน้าร้านนะครับแล้วก็ในส่วนของหาบเร่แผงลอยนะที่ภาครัฐเขาอยากจะมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วอีก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ร้านค้า นะครับยังมีที่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จอีกนะฮะอีกก็โอ้โห เจ็ดแปดหมื่นร้านค้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะฮะน่าจะมีร้านค้าลงทะเบียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองแสน ร้านค้าเลยทีเดียวครับ ส่วนใหญ่ครับเป็นประเภทกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มนี่ก็กว่า เก้าหมื่น ร้านค้าเลย ร้านธงฟ้านี่แน่นอนนะฮะก็มาเข้าร่วม สี่หมื่น กว่าร้านค้า ร้านโอท็อปอีกประมาณเกือบ ห้าพัน รวมถึงร้านค้าทั่วๆไปครับอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าร้านค้า ส่วนการลงทะเบียนส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับประมาณร้อยละสามสิบสี่คือประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าร้าน รองลงมาอยู่ที่ภาคอีสานครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าร้านค้าประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับจังหวัดที่มีร้านค้าลงทะเบียนสูงสุดคือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และสงขลานะครับ นี่คือภาพรวมของการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งซึ่งในส่วนของร้านค้านะฮะก็ต้องบอกว่ามีร้านค้าที่ให้ความสนใจพอสมควรทีเดียวแม้ว่าส่วนหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสไปสอบถามปรากฏว่าก็ยังไม่ทราบรายละเอียด อย่างไรก็ตามฮะช่วงนี้ต้องรู้แล้วนะเพราะเขาเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในส่วนของร้านค้าในส่วนของภาคประชาชนเองครับเห็นร้านค้ามาลงทะเบียนนับแสนร้านค้าแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มแล้วฮะ ดูลู่ทางในการที่จะลงทะเบียน ย้ำครับในส่วนของประชาชนครับจะลงทะเบียนกันในวันที่สิบหกตุลาคมนะฮะ ไม่ต้องตื่นเช้าตอนตีหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป ที่ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นี่แหละนะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้วก็อย่าลืมโหลดแอปเป๋าตังเพราะต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าโครงการนี้นั้นทั้งในส่วนของร้านค้าและประชาชนทั่วไปนั้นใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับก็คือแอปเป๋าตังกับถุงเงิน พูดง่ายๆก็คือจ่ายเงินผ่าน G Wallet นั่นเองนะครับ ในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่จะได้ก็คือจะมาลดค่าใช้จ่ายนะครับไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันต่อคนรวมตลอดทั้งโครงการคือไม่เกิน สามพัน บาท นะครับใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนั่นเองนะครับ ซื้อได้ทุกอย่างยกเว้น ลอตเตอรี่นะนะครับถ้าจะไปเสี่ยงโชคก็จ่ายกันเองเหล้าเบียร์บุหรี่ แล้วก็การบริการต่างๆฮะ จะไปใช้บริการรถโดยสารอะไรต่างๆเหล่านี้หรือจะไปนั่งเรือชมวิวไม่ได้นะต้องซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนก็คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและต้องไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำกัดที่ประมาณ สิบ ล้านสิทธิ์นะครับซึ่งดูแล้วผมเชื่อว่า สิบหก ตุลาคมพอหกโมงเช้าเนี่ยก็น่าจะลงทะเบียนกันเยอะทีเดียวเพราะว่าสิทธิ์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชน ประชาชนจ่ายครึ่งภาครัฐจ่ายครึ่ง แม่ก็ถือว่าเป็นชื่อโครงการที่น่าสนใจคนละครึ่งส่วนจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้จ่ายคนละครึ่งให้ประชาชนเอาเงินในกระเป๋ามาจ่ายครึ่งหนึ่งดูว่าจะประสบความสำเร็จจะกระตุ้นเศรษฐกิจจะเยียวยาค่าใช้จ่ายประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวก็คงจะได้รู้กันนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ประชาชนจะได้ใช้สิทธิ์ช่วงท้ายครับอย่าลืมกดติดตาม Channel ข่าวจริงบายเกลือขยี้แผลด้วยนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ